กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนมื้อนี้ก็มากับพ่อครัวคือเก่าล่ะพี่น้องจ้าพี่น้องเอาพ่อครัว
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เพิ่มเติมก็คือ
เพิ่มเติมก็คือตำซั่วขนมจีนใส่กุ้งใส่หมึกกรอบพี่น้อง
เมน เอาอีกแล้วพี่น้อง
สามอย่าง ผสมกัน เส้นกระปุ่นกับเส้นงามงามพี่น้องเบิ่ง
น่ะ
ตำซั่วขนมจีนใส่กุ้งใส่หมึก
บ่ได้เอาอันสอนซ่อมมา
น้ำปลาร้าหลายๆคือเก่าพี่น้องเผ็ดๆคือเก่า อันผักเขาก็มี สลัด ผักใบบัวบกแล้วก็ผักอันนี้
ผักนอก
ผักหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
ผักอิหยังผักกาดจอก
เออ เอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องซองกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องมามากินน้ำกันลงมือพี่น้อง
บรรยากาศกับมุมเดิมๆพี่น้องบางเที่ยก็เปลี่ยนมุมใหม่เนาะมาพี่น้อง
อ่า มุมเดิมๆพี่น้อง เอาพี่น้องมากินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวเหนียวก็มีได้ มา
มีแคบหมูน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ้งลงมือ
มาเด้อ
เบิ้ง
ลุงป้าน้าอาหมดทุกผู้ทุกคน
เส้นขนมจีนพี่น้อง
กินกับข้าวเหนียวกันนะ
บรรยากาศ
นะ มาพี่น้อง ป้าเส้นงามคักอะไรมามา มากินข้าวนำกันแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
สุดยอดเลยพี่น้องเว้ย
อืม แซ่บครับ
กุ้งครับ
แซ่บคือเก่า อืม อืมกุ้ง กุ้งก็ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
การร้อนๆแบบนี้นะพี่น้อง กินตำกินนั่งเผ็ดๆช่วงพี่น้องเนาะ อากาศมันร้อน
ผู้ใดง่วงนอนก็มากินตำ น้ำสาวในเด้อพี่น้องแซ่บ หายง่วงพอดี อืม อืม สลัดเนาะ มวนใส่โลดมันแซ่บผัก
พี่น้อง
อืม เส้นขนมจีน หาเส้น เส้นเหนียวนุ่มคักอะไรเนาะ
เส้นใหญ่บ่ จีนเส้นงามงามพี่น้อง
อืม งามคักเนาะ อืม อืม
น้ำปลาร้าก็หลายหลายพี่น้อง
สดไปจ้ะ อืม อืม แซ่บคัก อืม กินกุ้งหมดไปหลายตัว
กินเมื่อใดก็แซ่บแม่นพี่น้องตำซั่วขนมจีน
อืม
เสียงเด็กน้อยเล่นน้ำพี่น้อง
อืม เสียงลูกเสียงหลานเล่นน้ำพี่น้อง อืม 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 ตอนงามงาม กุ้งก็ใหญ่ เวลากินน้ำมันคือหวานเนาะ
อืม
หวานอยู่พี่น้อง อืมกุ้ง เอามากุ้ง มาตอนปลาหมึกก่อน อืม เผ็ดคักแท้ อืม
อิ่มบ่
อิ่มละ
อืม
เอาลาพี่ลาน้องทำไม
ยังกับเวลาพี่น้อง
<sighs>
เส้นแป๊บๆเอาน้อง
เหลือแต่เครื่อง
อืมหมดพักกับหมดคือเก่าอย่างรับคลิปนี้กันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลภาคเป็นกำลังใจให้สาวในกับพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อ
กราบคำว่าสวัสดี
กราบสวัสดีสบายดี